สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หลังเวที เอ่อรัตนศิลป์อินตาไทยราชครับตอนนี้ก็บอสโจกับน้องหญิงก็เดินทางมาถึงแล้วครับ ที่หลังงานวันนี้ครับ เออ หลังจากที่ไทยรายการนะครับ จากเช้าฮอดแลงครับแต่ก็เดินทางต่อขึ้นเครื่องบินมาลงที่ เออเอาบอสโจเฮา สอบอสโจมาแล้ว บอสสวัสดีครับ เอ้า ขาดผู้ใดเนี่ยใช่ละอุ้งยิงก็ใช่ละ ฮะอุ้งยิงก็ใช่
อย่ามาเนี่ยมาเห็นน้องมาด้วยค่ะ
เอาทีเดียววันนี้บอกอุ้งยิงนะโอ้ดีครับ พี่สวัสดีครับ สี่ทุ่มจักแมนประมาณนี้ครับมาวันนี้เสียงเศร้าเลย เพราะว่ายันเก็บกินเวลาเพิ่นให้เพิ่นเพิ่นเรียนไปเลย
น้องเปลี่ยนชุดมาเลยบอก อันนี้ มันเราบอก
อิหยังไงเจ้าเฮ็ดหยังไงเจ้าไปวนหัวน้องอิหยังไง เจ้าเฮ็ดหยัง เอาติ โอ้บัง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  เอาน้องน่ารักมาก
แม่พอกัน
บาดมาเกือมองนี่แล้วปะ
ที่รัตนศิลป์นะคะ
เออเอา มาครบแล้วมาครบแล้ว เอ้า เสียสวัสดีครับ <laughs> ถ้าเดินทางมาตะบัน เสียงเสียงสวนกันว่ามันหมอลำ ได้ได้คลิปไป
ได้แล้ว
ได้แล้วเตี๋ยได้จะคลิปได้ผู้เดียวเตี๋ย
เก็บอยู่
โอ้คนนี้หอดห่านพระ โอ้มีห่านพระพร้อมเออมาทันนะมะ <laughs> มันมีหอดห่านพระ โอ้สุดยอดเลย เพิ่นเฮ็ดห่านพระเฉพาะเลยพี่น้อง โอ้ดาราดังต้นไหม มาด แม่น่าดัง วาสนาน้ำตาสินเออน้ำ วาสนาก็มาไหม อุ่น นางเอกนางเอกป้ายแดงนี่ ถอดป้ายแดงออกมาได้
ผมแม่นว่าจะได้ไปส่งอีก
โอ้ยมันคือนางไก่เลยมันคือนางไก่เลยบ่ไปเฝ้าพระเอกอันอันปฐมตี นี่ครับเป็นบรรยากาศ หลังเวทีของ ทีมงานรัตนศิลป์อินตาทยราชนะครับผมเพิ่งกระแลนสวนกันอยู่เดียวพี่น้องแต่ละครับสาวหน่อยเป็นกันแพงนะครับ เอาเบิ่งบรรยากาศเอาพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะให้น้องพักผ่อนนะครับเพราะว่าน้องก็เดินทางมาไกลนะครับน้องเดินทางมาไกลแล้วก็อาจจะ อยากพักผ่อนนะครับโอ้ทางปฐมมาเทิงศิลป์จวดแล้วครับพี่น้องครับทางพุทธนะครับ เออ ทางปฐมจวดแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็ น้ำแย้มน้ำแย้มน้ำมูนี่ละเอาสู่ต่อไปครับพี่น้องครับอีกจักหน่อยครับพบกับ ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับบนเวทีของอ่ารัตนศิลป์อินตาทยราชนะครับเด้อครับ เอาพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์ด้วยครับเด้อช่องบาร์ลำเพลิน Official ครับมื้อนี้นะครับ เป็น วาสนานะครับได้มายืนบนเวทีของรัตนศิลป์นะครับอินตาเทราช อันนี้ผู้บริหารเข้าเข้ามาแล้วครับนี่ครอบครัวผู้บริหารนะครับ เอ่อคุณผู้บริหารหนึ่งหันสุริครับ ผู้บริหารของรัตนศิลป์อินตาเทราชครับ เอ่อ แล้วก็บอสโจเฮานะครับผู้บริหารสาวน้อยเพชรแพงและซอนุชนะครับ ครับ อะไรครับ น้องน้องนี่นะองค์หญิงนั่งอยู่นี่ครับ นั่งนั่งอยู่นี่ครับ <laughs> อ้าวพ่อกับแม่มาหาอุ้งอิง <laughs> เอาเอาห่างครับ สวัสดีครับ เอาให้น้องอยู่ห่างๆนี่แหละครับ เออฮักแพงน้องเนาะ บ่ต้องไปอยู่ไกลหลายดอกครับ เอฟ ซี เพิ่นได้ นะครับเพิ่นที่เพิ่นเพิ่นบ่ได้เห็นโดนนะครับ ตอนนี้นะครับสดๆที่หลังเวที ของ รัตนศิลป์อินตาเทยราชนะครับ ครับหลังจากเสร็จมือแรกนี่ครับไปพบกันกับสาวน้อยนะครับ อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์ นะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ พอกันแน่นอนครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากช่องบาส ลำเพลิน Official ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี สุขทุกคนครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้สากลครับ คลิปต่อไปยังพ้อกันใหม่ครับ ขอให้มีพี่น้องมีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นครับ ในความชั่วมุ่งมั่นปรารถนา
เจ้าเมียอยู่คนเดียว โอ้บ่แม่น
โอเคครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สากลครับลาไปด้วย
อุ้ยเว้าแม่น้ำลายสิหลุดออกจากปากแล้วนะ
หน้ามันๆของน้องเบียร์นะครับ
อีหยังก่อนนะ
หน้ามันๆ
โอ้ย
หมายถึงมันเต็มหนาสินะ บ๊ายบาย
ได้